วันสัตตนาคารำลึก ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ณ วัดพระธาตุพนม สำหรับ งานสัตตนาคารำลึก จะจัดขึ้น เป็นประจำทุกๆปี เนื่องจาก มี การกล่าว ถึงตำนานที่ องค์พญานาคทั้งเจ็ดตน ได้เดินทางจากสระอโนดาต มาปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม ต่อจากเทวดา ที่ปกปักรักษา องค์พระธาตุพนมมาก่อนหน้านี้ นะครับ ก็ได้เดินทางมาในวัน ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยมีผู้พบเห็น ลำแสงใหญ่ เท่าต้นตาลเจ็ดแสง วิ่งแข่งกันมาในอากาศ แล้วมาหยุดลงตรงที่องค์พระธาตุพนม ในเวลาตีสอง ของวันขึ้นสี่ถึงห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด จึงเป็นที่มา ของงานสัตตนาคารำลึก ในแต่ละปีก็จะมีการจัดของเซ่นไหว้ มาเซ่นไหว้องค์พญานาคทั้งเจ็ดตน ที่สถิตณ องค์พระธาตุพนม แห่งนี้ จะเป็นอย่างไรจะสวยงามแค่ไหน พิธีจะเข้มขลังอย่างไร ก็ขอเรียนเชิญผู้ชม ทุกท่าน ตามผมมาณ บัดนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้สี่ค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีงานจัด วันรำลึก สัตตนาคานะครับ หรือว่าพญานาคทั้งเจ็ดตนนะครับ ที่ปกปักรักษา องค์พระธาตุพนมนะครับ ทุกๆปีก็จะมีการ บูชานะครับ โดยที่มีประวัติว่าในวันที่สี่ ห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะครับขึ้นนะครับข้างขึ้น พญานาคทั้งเจ็ดตนก็จะเดินทางมาจาก สระอโนดาตนะครับ เพื่อมา บูชาพระธาตุพนมนะครับ วันนี้ผมก็จะได้พาท่านเข้าไปดูในงานนะครับ ยังไงก็ตามผมมาเลยครับ
มณีโนปรัตสีสหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะทีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเทลังอหังวันทามิตุระโตอหังวันภูมิมัตถาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จิระปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุโนสัทธากาสัทธาจะภูมิมัตถาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ มาสัพเพสังฆาปรปตาปเจกนันตยังพรังอรหันตานันตเตเคนะสังลักขังพันธามิสัพพะโส สันโท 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 อนุโมทนา มิสำเร็จในเวลา ยี่สิบเก้า นาทีกับผมเกินเวลาไป ห้า นาทีขอโอกาสพระเดชท่าน พระธาตุแห่งนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าพระธาตุปีนี้ปีที่สามแล้ว พระราชทานการสมเด็จสมบูรณ์นะครับโดยการตั้งพระธาตุพนมนะครับเอาด้วยใจเอาด้วยบุญของสู่พระศาสนาพรุ่งนี้เป็นการอุทิศต่อข้าพเจ้า
พุทธัสสะ พุทมิมายะ ปทุมมายะ พุทธังรายะ สิ่งทั้งหลาย เสด็จพ่อพญานาค เทวดาทุกๆพระองค์ ที่ปกปักรักษา องค์พระธาตุพนม ได้โปรดรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้า
สาธุ อนุโมทามิ
ต่อไปเชิญเจ้าหน้าที่ ได้เดินรับจตุปัจจัยญาติโยมเด้อญาติโยมก็ใส่ลงในพานนั่นเลยนะ นะครับ ปฏิบัติธรรม เดินเลยลูกครับเดินเลยครับเจ้าหน้าที่เราจะมีพานตะลุมพุกเด้อ จะมีพานตะลุมพุกญาติโยมก็หย่อนได้เลยนะ นะ นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นำพานตะลุมพุกไปรับอยู่นะจตุปัจจัยญาติโยมเราก็รวบรวม นะ แล้วต่อไปเราก็จะได้นำ ปัจจัยทั้งหมดนี้นะครับถวายเป็นการบูรณะพระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพลพระภิกษุสงฆ์สามเณร วัดพระธาตุพนมถวายบูชาพระธาตุเนื่องในวันสัตตนาคารำลึกนะครับในวันนี้
เรื่องนี้ก็มีนะ
รอบนอกด้วยเด้อ รอบนอกด้วยนะครับรอบนอกกำแพงข้างนอกด้วยญาติโยม
ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปสวด ก็แจ้งเด้อ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะนำไปแจกเพราะว่าเราจะสวดในตอน เวลาตีสองนะครับเพื่อรับองค์สัตนาคาที่ พิทักษ์รักษาพระธาตุพนมและก็จะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์อีกเก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถาในตอนนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็ แจ้งญาติโยม
ต่อด้วย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะอนุโมทนาเด้อขอบคุณเด้อเอ้ามาคณะนี้เดี๋ยวพระครูอ่านให้ยังมีเวลาอยู่ครับ โรงทานข้าวต้มมาจากเทวสถานนิมิตเทพศิวะมาตาประธานพร จากคำสูงขอนแก่นได้ตัวส่งชื่อมาก็ได้นะพระครูอ่านให้จากคณะไหนเออเอามา คุณโยมอัครินทร์ต้นวง
ด้านในนะครับ
พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องถวายบูชาองค์พญานาคสัตนาคราชทั้งเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยบาทอนุโมทนาเด้อขอบคุณเด้อ ขออนุโมทนาขอบคุณนะครับ อ้าวมีอีกบ่คณะใดต่อไปเชิญเด้อ คณะใดต่อไปเชิญนะครับ เพื่อจองสถานที่ตั้งแต่บ่ายสาม นะครับ ต่อไปก็จะได้
ทศพล นยานกำเนิดมาแต่ก้นการตำนานพระพุทธองค์ ทรงบรรลุอนุตตรสัมมา สัมโพธิญาณอัศจรรย์องค์ศาสดา วันทา มีคน ทาง สารนัง คัจฉา มิ สัมมา สัมโพ ธัสสะ ข้าบูชา ทรง ผนวกออกมหาวิเวสกม องค์อินพรหมสมพรบวรไทยโปรดเป็นไอยาสะบวรบาทขจรไกลข้าบูชายอมาลายสัตวายในโลกา มีเหตุหลาย สัตว์ผมไทยจิตบอดีนาโคนครโคไซนาอนันตนาคาเจ้า โกแก่นเก่าขอให้นำไปโย ไปโยองค์สัมมาโพธิสัตว์ศรีสัตตานาคเจ้าโกเก่าฟังพอ คนเอ้ยพลเอ้ยคนพุทธ ยิ่งใหญ่มหาศาลกับผู้บ้านทรงสุขที่หงห้องเมืองฟ้า สมทานหลงพญาเจ้าเจ้ากระบองเพชรพัฒนานาคอปองตรงพุทธองค์ลูกพระทองลูกพระทองอุทยานนาทองอัคโยมาลา ไทยยบา ระเอกนอ น้อมสาธุการแด่องค์ บรมศาสดาสัมมาสัม
เนื่องจากว่าเราจะต้องสวดสาธยายอีกไม่ต่ำกว่า
บทเพลงเก้านาคา
สาม ตีสอง
ธิบดี
ก็ขอปรารภตรงนี้ว่า
ถวายแด่องค์นาคราชไทย
เป็นความภาคภูมิใจ
องค์นาคาธิบดี
ที่ หลวงพ่อ
ทุกพระองค์
ท่านได้
สาธ
ปรารภ
ุ
ดำริ ที่จะจัดสร้าง หรือสารนาถนี้เป็นจุดกำเนิดพระรัตนตรัย นะดังนั้นจุดที่จะสร้างพระธาตุพนม ก็คืออยู่ตรงจุดนี้โดย สถานที่สร้างนั้นจะสร้างที่วัดพุทธสถาน จีนไทยไตรรัตนาราม ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกขององค์ธรรมเมฆสถูปโดยประมาณ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเมตรนะครับ วัดพุทธสถานจีนแห่งนี้มี กระผมและอาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าเป็นผู้ดูแลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่
หลับแม่นว่าบุญเอ้ยบุญโกยากำฝ่ายเพียงจันลาสิพัน ละนาใส่หัวเมืองเก่า ความเดิมเข้าประวัติเก่าแต่หลังทั้งจะเป็นธิดากษัตริย์ข้าจอมเก่า เน่าโจคนเวียงจันทร์กำฝ่ายนาที่โพพันไว้ สองกำฟังพองมององค์ท่าหอโกรังทวน บทแห่งจอมหัวเมืองทางแควน สายแม่นโคโพดยาหักกันยากะพันมีทอนสองแก้วน้อยตาเดิน ไปหน้าโบพายานี้ ขี่หลังเสืออาคมทรงกลา ว่าผู้นี้มีอาคมเอกเสกปัญญาเสือใด สมแท้ดังวัง พายยานังสองคนกัดโก เล่บ่ทันวันหู มีทองเป็นสาม ความขาใดเสือก็เลยกัดโก ย้อนอาคมโบดนี้มันเจ็บสับ ได้ลาย ได้ลายแม่นเจ็บสับ ได้ลาย
เป็นยังไงบ้างครับ งานสัตตนาคารำลึก นะครับ ที่เราเห็นองค์พญาสัตตนาคาในรูปแบบต่างๆนะครับ สวยงามอลังการวิจิตรนะครับ ที่ผู้ทำได้รังสรรค์ ขึ้นมาจากมโนจินตนาการของแต่ละผู้ทำ นะครับ เพื่อมาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ให้องค์พระธาตุพนม นะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สวยงามนะครับ ผมว่า นะครับ และก็เข้มขังพิธีการสุดอย่าง ทุกอย่างนะครับ ลงตัว ผม ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า ก็
ขอยุติการ เผยแพร่นะครับ หรือว่านำ เอฟ ซี ทุกท่าน ชมงานสัตตนาคารำลึก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไว้ เพียงเท่านี้ นะครับ อย่าลืม ตีสองนะครับ ก็จะมีการ สวดอีกทีหนึ่ง เป็นเวลาที่องค์สัตตนาคามาถึงองค์พระธาตุพนมครับ สวัสดีครับ